ฝากถึงไอ้พวกหลักการเยอะ ไอ้พวกทฤษฎีเยอะนะ พอกูจะทำแล้วมันต้องอย่างนู้น มันต้องอย่างนี้ มันต้องทำแบบนี้ มันต้องทำแบบนั้น พอกูไปทำจริงๆ ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่รู้ แม่งหลักการยังกะจบปริญญา ไอ้ที่ทำออกมาแม่งยังกะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มึงบ้าหรือเปล่า มึงไม่ต้องพูด
กินอ่ะ
นะ
Để sáng ai biết rằng ở một nơi xa, ai kia đã ra đi, để lại mình em ở đây. Có những phút anh đau lòng, nỗi đớn đau anh vô bờ, chẳng biết anh phải trách ai phải khóc thương vì em. Đã để anh ở lại thì phải thật hạnh phúc. Em đã bỏ anh đi vì ai, vì ai xứng đáng. Có lúc anh đã
มา มา มา
nếu chúng ta quay trở lại, chẳng biết sẽ còn có thể hạnh phúc như ngày xưa.
จอด